Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ อ้อนรักเจ้านายเย็นชาตอนที่ 40 แม่เขาอยากอุ้มหลาน ด้านปฐพี
คุยกันก่อนสิครับ ขอแค่คุณตกลงผมจะปล่อยแม่หนูนี่กลับไปแต่โดยดี ผมนั่งลงข้างๆยายลูกแมวก่อนจะนั่งลงมองหน้าของเธอ ไอเสี่ยอู๊ดอะไรนั่นผมไม่ได้สนใจนักหรอก มันก็แค่หมาตัวหนึ่งที่ดันมางาบแมวของผมมา มันเลยทำให้ผมหงุดหงิดไง ทำไมถึงไม่โทรมา
ก็เขาไม่ได้มาดีอะ ถ้าพี่ไม่มาเขาก็ปล่อยฉันไปอยู่ดี ฉันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรให้เขาสักหน่อย มาแบบนี้เอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงทำไมอะ
งี่เง่าเมียหายไม่ให้หาเหรอ กลับบ้านปะ ผมคว้าข้อมือของเธอเอาไว้เพื่อจะเอาเธอกลับ โดยไม่สนใจผู้ชายที่นั่งร่วมโต๊ะอยู่เลย คุณคงจะไม่เข้าใจ ผมบอกว่าให้ทำตามที่ผมบอกก่อนแล้วผมจะปล่อยกลับไป ไม่ได้ให้พวกคุณไปเลย พวกคุณคิดว่าจะเดินออกไปง่ายๆหรือไง เสียงไม่พอใจของคนที่ถูกละเลย ผมมองไปรอบๆห้องอาหารมีคนไม่กี่คน ผมคนเดียวก็เหลือแหล่แล้ว ทำไมถึงกล้ามาขวางไว้แบบนี้นะ นั่นสินะ ไม่เข้าใจหรือไง ว่าที่นี่ฉันคือกฎหมาย จะปล่อยฉันไปดีๆ หรือจะไม่มีชีวิตออกจากที่นี่เลย ตัดสินใจมา อีกอย่าง เสียประเมินความสามารถของฉันต่ำเกินไป พวกลูกน้องเสียที่อยู่ที่นี่ เอาฉันไม่อยู่หรอก แล้วฉันเบื่อแล้วไอ้แผนจับผู้หญิงมาเป็นตัวประกัน มันเล่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว น่าเบื่อ วันหลังทำอะไรที่มันสนุกกว่านี้หน่อย แล้วฉันจะเล่นด้วย มันจะมากไปแล้วนะมึง คิดว่าตัวเองเป็นใครวะ เสี่ยอูตะโกนใส่ผมเสียงดัง ปืนหลายกระบอกถูกจ่อมาที่ผม แต่มันไม่ได้ทำให้ผมกลัว ผมนั่งไขว่ห้างกอดอกอยู่บนเก้าอี้ พวกหัวร้อนง่าย แสดงว่าเป็นพวกใช้กำลังมากกว่าสมองสินะ ไม่นานลูกน้องของเสี่ยอูก็เข้ามาในห้องด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ผมก็พอจะเดาออกว่ามีอะไรเกิดขึ้น เสี่ย พวกมันมากันเต็มเลยครับ เสียงลูกน้องเอ่ยพูดทำให้คนเป็นเจ้านายถึงกับหน้าเสีย เหลือไม่ถึง2 นิ้ว ผมเลยขอให้เขานั่งคุยกับผมต่ออีกสักหน่อย แต่ดูเหมือนเขาจะไม่อยากคุยกับผมแล้วสิเนี่ย ไม่นานนักไอทีก็เปิดประตูห้องอาหารเข้ามาพร้อมกับพ่อของผม เลยเดาได้ว่าข้างนอกคงจะเก็บเรียบร้อยแล้ว ผมเอียงคอมองเสี่ยอูที่ตอนนี้ดูไม่ได้กล้าเหมือนเมื่อกี้เลย จะไม่นั่งคุยกับผมจริงเหรอ อุตส่าห์บอกไปแล้ว ว่าให้ปล่อยเราไปดีๆตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้ว ตอนแรก ฉันคิดแค่จะยัดแกเข้าคุกให้กฎหมายตัดสิน แต่การที่แกเข้ามาวุ่นวายกับคนของฉัน มันทำให้ฉันหงุดหงิด ถ้าแกยอมคืนลูกแมวของฉันมาตั้งแต่แรก ฉันอาจจะไม่โกรธขนาดนี้ก็ได้ พอสิ้นเสียงของผมปืนของเสี่ยอู๊ดก็จ่อมาที่หน้าผมทันที ตามสไตล์หมาจนตอก ทำให้ไอทีต้องควักปืนขึ้นมาใส่หน้าเสี่ยอู๊ดบ้าง ใครขยับกูยิงไอ้นี่แน่ เสี่ยอู๊ดยังคงตะคอกขึ้นมา เอาเข้าไปไม่เรียนรู้อะไรบ้างเลย
พี่ดินคะ
มือเล็กๆของลูกแมวเกาะที่แขนของผมด้วยความเป็นห่วง หายโกรธแล้วหรือไง เป็นห่วงผมขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เก่งแฮะ เรื่องแบบนี้ยายนี่ดันไม่กลัวเลย เอาเถอะ เรื่องของเราเดี๋ยวค่อยคุยกัน ผมขอจัดการเรื่องตรงนี้ก่อน ผมตบที่หลังมือของลูกแมวน้อยๆ เพื่อเป็นการบอกเธอว่าไม่เป็นไร ก่อนจะส่งเธอไปให้พ่อของผมนั้นดูแล ผมลุกขึ้นยืนและเดินเข้าไปหาเสี่ยอูที่จ่อปืนใส่หน้าผมอยู่ช้าๆ ผมเสนอทางออกให้โดยการที่ผมจะลงไปส่งเสี่ยอู๊ดข้างล่างอย่างปลอดภัย ผมไม่อยากทำอะไรกลางภัตตาคารที่มีแขกนับร้อยหรอกนะ มันเป็นเป้าสายตามากเกินไป ยิ่งเป็นย่านชุมชนแบบนี้ด้วยแล้วยิ่งไม่เหมาะ จะทำอะไรก็ควรทำเงียบๆ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตไง กูจะรู้ได้ยังไงว่ามึงพูดเรื่องจริง มือที่ถือปืนจ่อมาที่ผมเริ่มสั่น และก็ชับแน่นขึ้น ถ้าผมเตะเข้าที่ด้านข้าง ปืนนี้อาจจะไม่หลุดออกจากมือ ต้องเตะเข้าที่ด้ามปืนสินะ มุมนี้ยากเลย
เสียอย่าดื้อดึงเลย ข้างล่างมีคนของเราอีกตั้งหลายสิบนะ
ไอทีพูดกล่อมให้เสี่ยอู๊ดถอดใจ แต่เสี่ยอู๊ดดูเหมือนจะไม่ถอดใจ แต่เปลี่ยนรัศมีปืนไปทางพ่อและเมียผมแทน <sighs> ทำไมถึงไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยนะ ผมช่วยเสนอทางรอดให้แล้ว จะไปหาที่ตายให้มันเร็วขึ้นทำไม งี่เง่า ตอนแรกที่ฉันเงียบ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของฉัน แม้จะหงุดหงิดที่ลูกชายใจดีเกินไป แต่ตอนนี้แกทำให้มันเป็นเรื่องของฉันแล้ว ดีใจจังเลย พ่อผมกระตุกยิ้มได้น้อย ผมรู้เลยว่าจะต้องยิงกันที่นี่แน่ๆ มันเลยทำให้ผมต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง นี่มันยุคดิจิตอลนะ เกิดมีใครถ่ายรูปหรือถ่ายคลิป แชร์ลงอินเทอร์เน็ต เรื่องยาวแน่ ทุกวันนี้พ่อไม่รู้เรื่องไงว่าโซเชียลน่ากลัวกว่าตำรวจอีก ผมใช้มุมที่ได้เปรียบเตะปืนของเสี่ยอู๊ดจนหลุดจากมือ ทำให้ลูกน้องของเสี่ยอู๊ดนั้นพยายามจะยิงสวน จนเกิดเสียงปืนดังสนั่น มันยิ่งทำให้ผมหงุดหงิดยิ่งไปใหญ่ อุตส่าห์ทำให้มันเงียบๆ จะทำให้มันเสียงดังทำไม เฮ้ยทำไมคนพวกนี้ถึงน่าหงุดหงิดนัก มันเลยทำให้ผมต้องจัดการคนที่มีอาวุธก่อน
ด้านพชิลา
ลูกชายฉันเก่ง
คนเป็นพ่อมองดูลูกชายอย่างภาคภูมิใจ มันใช่เวลามาภูมิใจตอนนี้ไหมครับ นายใหญ่ ผมว่าเข้าไปช่วยนายดีกว่านะ พิธีมีท่าทีเป็นห่วงเจ้านายอย่างเห็นได้ชัด แต่อันนี้ฉันเห็นด้วยนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่เห็นหน้ามันหรือไง มันกำลังสนุกอยู่นะ ดูแลลูกสะใภ้ฉันดีกว่า แค่คนไม่ถึง5 คนสบายมาก อยากสนุกบ้างจัง ตั้งแต่แกมาเนี่ยไม่ได้ออกแรงเลย ไปออกแรงสักหน่อยก็น่าจะดี
คนเป็นพ่อมองดูลูกชายตัวเองวาดลวดลายจัดการศัตรูอย่างปลื้มอกปลื้มใจจนออกนอกหน้า แต่นั่นเอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะทำไมไม่เข้าไปช่วยพี่ดินล่ะ
เดี๋ยวหลังยอกนะครับนาย จริง ช่วงนี้ใช้เอวมากๆก็เจ็บแล้ว รอให้มันโดนอัดให้น่วมก่อน เดี๋ยวนี้ชอบอ่อนซ้อม ให้โดนซะบ้างจะได้รู้ตัว ว่าเดี๋ยวนี้ตัวเองเนี่ยเหยาะแยะยังกับผู้หญิง
พ่อของพี่ดินพูดไปพลาง เดินเก็บปืนที่ตกสู่พื้นไปพลาง ทำไมพวกเขาถึงได้ใจเย็นกันนักนะ พอมีคนที่จะเข้ามาใกล้เรา คุณพ่อของพี่ดินก็ช่วยจัดการซัดมันจนหมอบลงไปกับพื้น แต่เก่งขนาดนี้ทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยลูกชายตัวเองล่ะคะ เฮ้ยทำไมทุกคนดูสบายใจจัง ไม่มีใครคิดจะช่วยเลยเหรอ วงการนี้มันอยู่ยากจริงๆเฮ้ยทำไมถึงมีแต่ฉันที่ร้อนใจอะ พี่ดินขาระวัง ฉันตะโกนบอกให้พี่ดินหลบคนที่ถือเก้าอี้มาเพื่อจะทุ่มใส่ มันทำให้พี่ดินหลบได้อย่างทันหวุดหวิด โอ้ยใจไม่ดีเลย ก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาเก่งอะแต่ไม่มีใครจะเข้าไปช่วยจริงๆเหรอ
โอ้ย น่าเบื่อจริงๆ กระตุ้นมันหน่อยสิชิ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว ถ้ายังเล่นแบบนี้อีกนานแน่ๆ กระตุ้นยังไงครับ
พิธีถามด้วยความสงสัย ฉันก็สงสัย แต่คนที่ต้องตกใจควรจะเป็นฉันเพราะจู่ๆพิธีกับคุณพ่อของพี่ดินก็เดินถอยหลังไป 3-4 ก้าวจนกลายเป็นฉันยืนอยู่คนเดียว แต่พอฉันจะถอยตามทั้งคู่ไปบ้าง กลับถูกมือใหญ่ของใครคนหนึ่งกระชากเอาไว้ แต่แทนที่คุณพ่อกับพิธีจะช่วยฉัน เขากลับตะโกนเรียกพี่ดินให้หันมามองแทน ตาที่หลีลงแสดงถึงความไม่พอใจ กับเท้าที่จ้ำอ้าวมาอย่างไวก่อนจะกระโดดถีบไอ้คนที่มาจับแขนของฉันเอาไว้ด้วยความรวดเร็ว แล้วประคองร่างฉันที่กำลังจะล้มลงเพราะแรงกระชากจากคนที่โดนถีบ
<laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ที่จะมาวิ่งซนนะคะ เป็นเด็กดีแล้วคืนนี้จะนอนกอดนะ
มีนะคะด้วยอะอารมณ์ไหนเนี่ย หรือเขากำลังสนุกจริงๆอย่างที่คุณพ่อเขาว่า ระวังตัวด้วยนะคะ ฉันห่วงจะแย่อยู่แล้ว มีเลือดออกด้วยดูสิ ฉันใช้มือปาดเลือดที่ริมฝีปากของพี่ดินเบาๆ
ไว้จะให้ดูแลตอนเรื่องนี้จบ ดูแลไม่ดีและน่าดูเลยนะ
ร่างของฉันถูกผลักไปข้างหลัง เพื่อหลบฝ่าเท้าที่กำลังลอยมา ทำไมล่ะ ทำไมถึงยังได้ยิ้มได้ล่ะ
พวกแกควรจะมีมารยาทให้ฉันคุยกับเมียเสร็จก่อน
พี่ดินเตะสวน คนที่เข้ามาแทรกบทสนทนาของเราก่อนจะตามเข้าไปเตะเข้าที่ใบหน้าจนสลบเหมือดไปเลย
พวกไร้มารยาท
พอเตะเขาเสร็จก็เดินไปเหยียบเขาอีก เฮ้ยพี่ดินคะเลิกสนุกก่อนได้ไหมฉันใจจะขาดอยู่แล้วฉันเป็นห่วงรู้ไหมคะ รีบจบได้ไหมทำไมถึงทำเป็นเล่นแบบนี้ฉันเดินกลับไปหาคุณพ่อของพี่ดินที่ยืนอยู่ไม่ไกล
แฟนหนูมันซาดิสนะไม่ยอมทำให้มันจบๆสักที ค่อยๆทรมานจนกว่าจะพอใจดูไอเสี่ยอู๊ดมันลงไปนอนแล้ว ยังจะเดินเหยียบซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแน่โอ้ยเสียเวลาชิบเป๋ง มันเนี่ยนะ ไม่ตายจะไม่หยุดเลยเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรตัวมันเองก็รู้ตัวมันถึงไม่ชอบมีเรื่องกับใครไง หนูชี้แกล้งเป็นลมทีลุงคิดถึงเมียแล้วน่ะ
แกล้งเป็นลมอย่างนั้นเหรอคะ ตรงนี้เลยเหรอ แล้วเราจะได้กลับจริงๆใช่ไหม เอาก็เอาฉันล้มพับลงไปทันทีแต่ดูเหมือนจะมีใครคนนึงเข้ามารับตัวฉันเอาไว้
ไอ้ทีเอามากูเองเดี๋ยวมึงก็โดนมันสั่งตัดมือหรอก
ร่างของฉันถูกผลัดมือเปลี่ยนเป็นอีกคนถึงขั้นกับตัดมือเลยเหรอพี่ดินของฉันไม่ใจร้ายแบบนั้นหรอก ใช่ไหม
นายครับน้องชี้เป็นลมนะครับ
เสียงของพิธีตะโกนขึ้นมาเสียงดังเลยทำให้ฉันต้องหลับตาปีเพราะกลัวแผนของพ่อพี่ดินจะเสีย มันจะได้ผลจริงเหรอได้ผลหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าร่างของฉันถูกอุ้มช้อนขึ้นมาจากพื้น เปียกเหงื่อจนชุ่มไปทั้งตัวเลยหัวใจก็เต้นแรงจนสะเทือนมาถึงฉัน เหนื่อยหรือกำลังตื่นเต้นกันนะ
เอาพวกมันกลับไปด้วย เสือกมาท้าทายกู ตัวเองกากอย่างกับลูกหมายังเสือกมาฉุดเมียกูอีก
เสียงของคนที่อุ้มฉันเค้นเสียงพูดออกมาเหมือนกับว่ายังไม่สะใจที่ได้ออกแรง ครับนาย เสียงพิธีตอบรับคนเป็นเจ้านายพวกนั้นน่วมกันขนาดนี้แล้วยังเอากลับไปอีกเหรอ
ทำไมถึงไม่ทำให้มันจบๆไปเร็วๆ
เสียงของคุณพ่อพี่ดินถามออกมาอย่างไม่พอใจนัก
ไม่บ่อยหรอกนะพ่อที่จะได้ออกแรงอย่างไม่ต้องออมแรงเอาไว้แบบนี้ แล้วยายลูกแมวนี่เป็นลมได้ยังไงเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย บอกให้กินเยอะๆจะได้แข็งแรงตอนนี้ตัวเธอเบาอย่างกับนุ่นนะ
ฉันกินเยอะแล้วพี่จะให้ฉันกินเยอะแค่ไหน เดี๋ยวนี้ฉันกินแทบจะทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วพี่จะให้กินเยอะถ้าอ้วนแล้วจะรักหรือไง
กลับไปจะต้องทำโทษอย่างนี้ที่โดนเขาจับตัวมาแล้วไม่ยอมโทรมาบอกไม่รู้เอาอะไรคิด คิดว่าผมจะไม่มาช่วยหรือไง หาเรื่องทำโทษเขาเหรอมั้งวิธีนี้พ่อทำมาก่อนจนมีแกไง <laughs> พ่อต้องดูหน้ายายนี่ตอนถูกทำโทษน่ารักนะเหมือนแมวหงอยเลยล่ะ
เสียงของคนที่อุ้มฉัน มันทำให้ฉันเริ่มใจสั่นถ้าเขา ไม่นึกว่าฉันสลบอยู่เขาจะพูดแบบนี้ออกมาไหม บอกเลยไม่เคยพูดให้ชื่นใจแบบนี้หรอก
หลงเมียมากนักนะแกนี่ ผมหลงขนาดนี้แล้วยายซื่อบื้อนี่ยังไม่เข้าใจเลย โดนจับมาแบบนี้ยังไม่โทรมาเลย ใครแตะยายนี่ผมจะตัดมือมันให้หมด แมวของผมผมแตะได้คนเดียว
เสียงของพี่ดินทำเอาหัวใจของฉัน มันเต้นตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก โอ้ย อารมณ์ประมาณว่าผู้หญิงฆ่าขยะแตะใช่ไหม เขินจัง เก็บอาการไว้พัชชีรา ฉันต้องแกล้งสลบไปถึงตอนไหนเนี่ย
รู้ไหมว่าแม่แกเขาอยากอุ้มหลานแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายดีล่ะพ่อ บอกเลยนะว่าผมพร้อมมาก ขอให้เยลุงแมวนี่พร้อมเถอะ
เดี๋ยวพี่ดิน พี่กำลังคิดอะไรอยู่ คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย คุณพ่อเขารู้ไม่ใช่เหรอ ว่าฉันไม่ได้สลบนะ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องกดลึกๆ จะได้ติดง่ายๆ
เอ้ยเดี๋ยว ทุกคนคะ คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ได้สลบจริงๆสักหน่อยนะ โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> คุณพ่อแกล้งลูกสะใภ้ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ชิเขินไปถึงไหนแล้ว แต่ยังไงก็จะมีลูกได้ พี่ดินก็ต้องขอน้องแต่งงานก่อนนะ ว่าแต่ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันนะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ